วิดีโอให้ดูจ้า ถ่ายวิดีโอให้ดูนะจ้าเพื่อนๆจ๋า ดูนะคะ ดูความสวยงามของสวนลุมจ้า ที่นี่สวนลุมนะจ๊ะ ยายบุญก็จะเดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เดินไปเรื่อยๆจ้า เพื่อนๆดูนะจ๊ะ ดูความสวยงามค่ะ น่านั่งเล่นจ้ะ บรรยากาศร่มรื่นจ้ะเพื่อนๆ มีเสียงการ้องด้วย อากาศร่มรื่นจ้า นั่งพักผ่อนหย่อนใจสวนลุมค่ะ น่านั่งมากจ้า มีเสียงการ้องด้วย มีต้นไม้สวยๆนะจ๊ะ นี่มีอีกาด้วย ให้ดูกานะคะ มีคนเดินเที่ยวเยอะแยะเลย กาทะเลาะกันด้วยจ้ะ ไม่เป็นไร มีเสียงการ้องด้วยนะคะเพื่อนๆ ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วอีกาไปแล้วเพื่อนๆ ที่นี่คือสวนลุมจ้า ดูนะคะเพื่อนๆมีอีการ้องด้วย ให้เพื่อนดูนะคะ ถ่ายตะวันให้ดู ถ่ายตะวันให้ดู ยายบุญชอบถ่ายตะวันเด้ ถ่ายตะวันให้ดูจ้า ดูนะจ้าเพื่อนๆจ๋า ที่นี่สวนลุมพินีจ้า ร่มรื่นนะจ้า มีต้นไม้ใหญ่ๆด้วยจ้า สวนลุมจ้าสวนลุม ดูรูปนี้นะคะ สวยงามค่ะสวยงามนะจ๊ะ เป็นรูปปั้นจ้ะ ยายบุญก็ไม่เข้าใจว่ารูปปั้นอะไรนะจ๊ะ สวยงามค่ะสวยงาม ฟังเสียงอีการ้องเด้อเพื่อนๆ ยายบุญก็พามาเที่ยวสวนลุม ดูต้นหมากที่สวยจ้ะ ดูต้นไม้ใหญ่ๆนะคะเดี๋ยวยายบุญพาดูนะจ๊ะ ดูต้นไม้ใหญ่ๆจ้ะ มีที่น่าเที่ยวเยอะแยะจ้า ต้นไม้ใหญ่มากค่ะเป็นต้นก้ามปูนะคะ สวยงามค่ะสวยงาม คนเดินเที่ยวเดินออกกำลังเหมือนเดิมค่ะ สวนไหนสวนไหนก็มีแต่คนออกกำลังกายจ้า สวยงามไหมคะเพื่อนๆมีอีกาบินด้วย โอ้ดูอีกาบนต้นไม้ เพื่อนดูกาเพื่อนดูกา ดูอีกามันบินดูอีกามันบิน อีกามันร้องไห้ใหญ่เลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า มีต้นตาลด้วยโอ้โห เห็นต้นตาลไหมเนี่ย เห็นตาลไหมเนี่ย โอ้ยถ่ายแนวนี้ไม่ดีเลยอ่ะ เห็นต้นตาลไหมจ๊ะเพื่อนๆ ถ่ายแนวนี้ไม่ค่อย work ค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆดูค่ะ เขียวขจี ยายบุญมาคนเดียว ยายบุญพามาเที่ยวคนเดียว มาหลายคนก็ได้ แต่ทำไมเห็นคนเดียว ขอบคุณนะคะเดี๋ยวยายบุญพาเดินเที่ยวนะคะ ยายบุญจะพาไปดูตัวเงินตัวทองจ้า ว้าว ว้าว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 อีกามาร้อง อีกามาร้องใส่ยายบุญจ้ะ ยายบุญก็ร้องว้าวว้าวว้าวใส่เลยจ้ะ ดูอีกาค่ะดูอีกา กาก็เป็นกาวันยังค่ำค่ะ โอ้ยที่นี่สวนลุมนะจ้าสวนลุมจ้า น่าเที่ยวไหมจ้าเพื่อนๆจ้า หวายมีน้ำด้วย ยายบุญเหยียบน้ำอ่ะ ดูต้นไม้ใหญ่นะคะ เดี๋ยว8 นาทียายบุญจะลงไลฟ์แล้วเด้อ8หรือยัง ชุบ